สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูนะคะว่า เราจะใช้ เข่งปุ๋ยหมัก ในการปลูกกระเพรา ได้อย่างไรปลูกได้จริงไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นประจักษ์พยานได้อย่างดีเลยว่า การปลูกกระเพรา ในเข่งปุ๋ยหมัก หรือการใช้เข่งปุ๋ยหมักในการปลูกกะเพรานั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะคะ เข่งปุ๋ยหมักที่ครูหนูเพียรพูดถึงก็คือ เราจะหมักนะคะ หมัก เศษวัชพืชนะคะท่านผู้ชม นี่แบบนี้นะ หมักเศษวัชพืช ชั้นที่1เป็นเศษวัชพืช ชั้นที่2เป็นดินปลูก แค่2ชั้นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกกระเพราได้ ตอนแรกนะเขาก็จะเต็มนะ เต็มแบบนี้เลย มีปริมาตรที่เต็ม พอเราปลูกกะเพราปลูกไปปลูกมาเนาะนานไป อันนี้มากกว่า2เดือนแล้วนะคะ เขาก็จะยุบลงไปนะคะกะเพราเขาก็ไม่มีปัญหา เขาก็สามารถอยู่แบบนี้ได้ เราก็เติมดินปลูกลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาครูหนูเพียรยังไม่ได้เติมเลยสักทีนะคะ มีเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ ใส่เข้าไปเดือนละสักประมาณกำเดียวนะคะ เขาก็จะงามเอาช่วงก่อนงามกว่านี้อีกไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ทีนี้เขาก็ออกดอกแล้ว เมื่อออกดอกแล้วพืชกินใบให้ตัดดอกเหมือนที่เขาพูดกันนะคะ เราก็ตัดดอกออกไป เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ก็ได้ผลนะ เนี่ยอย่างเราตัดออกเนี่ย เขาก็จะได้ยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าข้อควรระวังในการปลูกกระเพรา ลงในเข่งปุ๋ยหมักมันมีข้อควรระวังอย่างไรบ้าง จุดสำคัญนะคะ จุดสำคัญก็คือช่วงแรกที่หมักแบบนี้นะ ถ้าเราจะเอากระเพรามาลงนะคะ ดินที่เราเอามาใช้เนี่ยต้องมีปริมาตรที่สัมพันธ์กันกับขนาดของต้นกล้าของกระเพรานะคะ ถ้าเราได้กระเพราที่ต้นใหญ่ เราก็จะใส่ดินเยอะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรา เอากระเพราเล็กๆมา ดินที่เราใช้นี่ก็ไม่ต้องหนาก็ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะเผื่อเวลาเอาไว้ว่า ถ้า ถึงเวลาที่รากของกระเพรายังลงไป เขาจะไปเจอกับขี้วัว เอ้ยลืมไปนะ ครั้งที่พูดเมื่อกี้ ชั้นที่1เป็นเศษวัชพืช ชั้นที่2เป็นขี้วัวนะคะ ชั้นที่3จึงเป็นดิน เพราะฉะนั้นการหยั่งรากของกระเพรา ต้องพอดีกันกับการย่อยสลายของขี้วัวนะคะ คือถ้ารากเข้าไปถึงขี้วัวจะต้องย่อยสลายให้แล้วเสร็จนะ มันจะสัมพันธ์กันพอดีนะคะ อันนี้คือข้อควรระวังนะคะ ค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะนำเทคนิควิธีนี้ไปใช้ในการปลูกกะเพรานะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบใจกดแชร์ไปให้ผู้อื่นดูด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามครูหนูเพียรด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนูเพียร แล้วก็ท่านก็จะได้รับชมคลิปดีๆ มาฝากอยู่เป็นประจำนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ